ธูปมหาเสน่ห์ก็ใช้จุดเพื่อ เป็นเมตตามหานิยมกับตัวเองธูปมหามงคลนะคะให้ใช้กับเด็กกับคนที่ตายไปแล้วเรามีอุปสรรคมากๆอันนี้เป็นธูปมหาเศรษฐีจุดโชคลาภนะคะขายของเรียกเงินเรียกทองส่วนอันเนี้ยมีธูปหวยให้แล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนานะคะของใครที่จะได้นะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์รายปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ แล้วคลิปนี้ก็เป็นของชาวลัคนาราศีธนูนะ เดี๋ยวจะใช้ไพ่สามใบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่า ชาวธนูจะได้ไพ่เศียรร้อยแปดเป็นเศียรอะไร อืม อ่า นี้เป็นเศียรหนุมานนะคะ แล้วก็นี่เศียรพระพรหม แล้วก็เศียรพระศิวะ ชาวลัคนาราศีธนูในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย อืม ถ้าพูดถึงเรื่องงานนะ ภาพรวมทั้งปี ธนูจะมีงานเข้ามาเรื่อยๆนะ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัว งานจะมีเข้ามาตลอดทั้งปี แต่จะเป็นงานที่มีลักษณะแบบว่า เอ่อ งานเร่งอะ งานเร่ง งานที่แบบลูกค้าจะต้องเอาเร็วๆ งานที่ เอ่อ ใช้เวลาทำนิดเดียวแล้วต้องส่งแล้ว จะเป็นลักษณะแบบนี้ บางทีงานชิ้นนี้เราต้องทำเดือนนึง แต่ลูกค้าจะเอาภายใน ยี่สิบ วันน่ะ จะเป็นลักษณะนี้ คืองานเร่ง งานที่แบบว่า เอ่อ ฉุกละหุก หรือบางทีเขาไม่ได้เร่งหรอก แต่ว่างานของตัวเองอาจจะมีปัญหาแบบว่า เอ่อ พนักงานไม่สบายมั่ง พนักงานลาพร้อมกันมั่งอะไรมั่ง มันก็เลยมีคนทำงานน้อยกลายเป็นว่าเราจะต้องเร่งงานชิ้นนั้นเปิด โอ ที ทำอะไรพวกนี้นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ที่ มันจะวุ่นวายอยู่เกือบตลอดทั้งปี แต่ก็จะมีเงิน ก้อนเข้ามานะ เอ่อ งานที่ทำลักษณะแบบนี้ทำให้ธนูมีเงิน มีเงิน มีทอง มีกิน มีใช้ มีเก็บ แล้วก็มีได้แบ่งทำบุญ มีได้เลี้ยงครอบครัวนะ ถือว่าเอ่อ เป็นนิมิตหมายที่ดีนะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดี แต่ว่าจะเหนื่อยนิดนึง จะเหนื่อย จะหนัก จะหน่าย จะมีปัญหาเรื่องคนเข้ามา เอ่อ เพราะว่าถ้าเรายังอยู่ในสังคมอ่ะ เราต้องทำงานทำมาหากินมันหนีไม่พ้นความวุ่นวายที่เกี่ยวกับเรื่องเรื่องคนเนี่ยแหละนะ ก็ขอให้ธนูอดทน เพราะว่า คุณจะวุ่นวายแบบนี้ทั้งปี แต่คุณได้เงินนะ คุณได้เงิน แล้วก็ เอ่อจะมีบางสิ่งที่ธนูเนี่ยอาจจะ คิด ริเริ่มสร้างสรรค์เพื่อทำอะไรเกี่ยวกับธุรกิจของคุณหรือว่ามีโอกาสที่จะแตกแขนงสร้างธุรกิจใหม่ๆสามารถทำได้ประสบความสำเร็จนะไอเดียใหม่ๆไอเดียแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยจะประสบความสำเร็จก็ให้ธนูลองทำดูนะคะ ลองลองแบบสร้างรูปแบบแล้วก็ลองทำดูว่ามันจะพอไปได้ไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าดูจากในไพ่สามใบนี้แล้วสามารถทำได้ประสบความสำเร็จนะคะส่วนคนที่ รับจ้างทำงานประจำนะควรที่จะหาความรู้ หาความรู้ในงานของตัวเองเพิ่มเติมนะคะเพราะว่าถ้าคุณทำงานประจำคุณมีโอกาสโดนตัดหน้านะ ถ้าคุณไม่พัฒนาตัวเองนะคะมีโอกาสที่เพื่อนร่วมงาน จะตัดหน้าสร้างผลงานได้ดีกว่าคุณนะนี่ต้องระวังนะเอ่อถ้าเราทำงานแบบ เอ่อเป็นพนักงานอยู่ในบริษัทอะไรพวกนี้นะคะก็ต้องเร่งเร่งตัวเองอ่ะให้ตัวเองเก่งกว่าคนอื่นเพื่อที่เราจะได้แบบแบบ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นนะคะแต่ถ้าเราไม่แอคทีฟเราอยู่เฉยๆแบบเป็นการเฉื่อยไปอย่างเงี้ยนะเราก็จะแบบเด็กแซงหน้าพูดง่ายๆนะเด็กมันจะแซงหน้าเราขึ้นไปขึ้นไปเลยนะคะอันนี้ถ้าดูคลิปแล้วก็รีบๆเพราะว่าคลิปเนี้ยออกก่อนมกราอยู่แล้วนะคะก็แอคทีฟ ช่วงท้ายปีนิดนึงนะคะบางทีช่วงนี้มันเป็นช่วงแบบว่าต้องสร้างผลงานนะในระยะนี้นะคะ อ่าก็แนะนำประมาณนี้ส่วนเรื่อง <coughs> เรื่องเงินเงินทองทองก็บอกแล้วนะคะก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆเหนื่อยหน่อยทั้งคนที่เป็นลูกจ้างและทั้งคนที่เป็นเจ้าของเหมือนกันเลยนะคะคนที่เป็นลูกจ้างจะได้รับงานหนักหน่อยแต่ค่าตอบแทนได้เท่าเดิมอาจารย์ถึงบอกว่า พยายามแอคทีฟเพื่อระยะเวลานี้เพื่อที่จะไปได้โบนัสหรือว่าไปได้แบบว่าเพิ่มเงินเดือนในปีหน้านะก็คือพยายามแอคทีฟหน่อยนะคะอ่า เอ่อแล้วก็เรื่องส่วนเรื่องชีวิตความเป็นอยู่เนี่ยชาวลัคนาราศีธนูมีเกณฑ์ที่จะได้สมาชิกใหม่ภายในปีหน้านะคะ อืมไม่ว่าจะได้ลูกหรือ เอ่ออยู่ดีๆก็จะได้น้องบุญธรรมอย่างเงี้ยนะลูกบุญธรรมมาน้องบุญธรรมมาหรือเป็นลูกจริงๆของตัวเองมาเกิดอย่างเงี้ยจะเป็นลักษณะแบบนี้หรือว่าจะมี เกณฑ์แบบเอ่อไปถูกใจกับคนนั้นคนนี้แล้วก็นับถือกันเป็นญาติพี่น้องแบบเนี้ยนะคะก็จะมีเกิดขึ้นภายในปีหน้า นะก็ดูดีๆแล้วกันนะคะกับคนที่เข้ามาแต่ว่าจากในไพ่นี้บอกว่าจะมีคนดีเข้ามานะก็ไม่ได้เป็นประเด็นที่เลวร้ายเท่าไหร่ก็ดูกันไปตามเหตุการณ์แล้วกันนะคะ อืม อ่า ส่วนเรื่องที่เหลือเรื่อง เอ่อ มีสุขภาพนิดนึง ปีหน้าเนี่ยชาวลัคนาราศีธนูต้องระวังเรื่องกระดูกนะคะ นะ ระวังเรื่องกระดูก เรื่องข้อเท้าเส้นเอ็นอะไรต่างๆนานาเนี่ยต้องระวังให้หมดเลยนะ ก็ไปตรวจเช็คสุขภาพนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะคะ อืม แล้วก็ให้ระวังตัวเองอย่าให้ล้มนะคะ อย่าให้มีประเด็นเรื่องกระดูกเกิดขึ้นนะคะ เอาละค่ะ อาจารย์ก็ขออวยพรผ่านคลิปนี้นะ ให้ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ปีหน้าจะทำอะไร ขอให้ประสบความสำเร็จนะ เหมือนอย่างที่ไพ่บอก แล้วก็ ให้มีเงินกินเงินใช้เงินเก็บเงินได้ทำบุญเงินได้เลี้ยงดูครอบครัวตลอดทั้งปีเลยนะคะ แล้วขอให้อุปสรรคที่มีมามันน้อยเกิดขึ้นน้อยที่สุดนะคะ สุดท้ายก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเพื่อที่จะได้มีแรงทำงานสร้างเงินต่อไปนะคะ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ